สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับ วันนี้ครับมาปะกับเมนูครับ กับแกล้มก็ดีครับ กับข้าวก็ลำครับผม เมนูนี้ครับ ยำมะม่วงน้ำปลาร้าครับ ก่อนอื่นครับ เอามะม่วงมาปอกครับ ปอกเสร็จปุ๊บเอาครับ เอามีดสองคมมาซอยเป๋นครับ เป๋นกีบ เป๋นกีบครับ เป๋นแผ่นบางๆ นะครับเนาะ มะม่วงส้มๆ ครับ เหมาะขนาดครับ โอ้ย น้ำลายปุ หลังจากนั้นครับ ปอกหอมแดงมาครับ ซอยหอมแดงเป๋นแว่นเป๋นแว่นครับ เดี๋ยวเอาหอมแดงไปยำสูนกับมะม่วงครับ นี่ครับ ยูยี่ยูยี่หอมแดงลงไปตี้มะม่วงครับ หลังจากนั้นครับ เอาพริกป่นตี้เฮาเตรียมไว้ครับ ลงใส่ในถ้วยชามเลยครับเนาะ นะครับ ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยครับ เพิ่มความหอมความนัวนะครับเนาะ นะครับ สูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับ ใส่กุ้งแห้งนะครับ สีแดงๆ นะครับเนาะ นะครับ ใส่ลงไปหั้นครับ โรยด้วยน้ำตาลทรายหื้อหน่อยครับ ใส่อูมามิลงไปครับ หรือว่าผงนัวครับ สูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับ เติมน้ำป๋าฮ้าไปเหียสักหน้อยครับ มันจะลำบ่ลำอยู่ตี้น้ำป๋าฮ้าเนี่ยครับเนาะ เอ้ย คือครับ หลังจากนั้นครับ คนครับ คนไปคนมาครับ เอาหื้อมันเข้าๆ กั๋นครับ สูตรนี้นี่ ปี๋ใหม่นี่สุดยอดเลยครับ ปี๋ใหม่เมืองบ้านเฮาครับ ยำจะอี้ครับ เวลาแห้งมากิ๋นกับข้าวก็ลำครับ เมนูนี้ครับ เอาเป๋นกับแกล้มก็อร่อยครับ โอ้ย น้ำลายไหลครับ หือ สุดยอดครับ ดู โอ้ย เหมาะ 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 เหมาะครับ ครับ คนไปคนมาครับ ปรุงรสต๋ามใจชอบเลยครับ เรียบร้อยครับ ยำมะม่วงครับ ยำมะม่วงน้ำปลาร้าสูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับ ตักใส่จานเลยครับ โอ้ย น้ำลายไหลครับผม โอ้ย แซ่บๆ เลยครับ อุ้ย เนาะ นะครับ เหมาะขนาดครับสูตรนี้ครับ ลองไปเยียะ ลองไปทำต๋ามผ่อนะครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าปะกั๋นใหม่ครับ สวัสดีครับผม